สวัสดีครับพี่น้องครับ บรรยากาศยามมื้อเช้า นะครับ ตามท้องไร่ท้องนาช่วงนี้ อ่า กำลังย่างสิเข้าสู่ฤดูหนาวนะครับอากาศเย็นสบายนะครับพี่น้อง นะครับ บรรยากาศสดชื่นตื่นเข้ามายามเช้ามีหมอกบางๆ อันนิดนึงนะครับพอให้เฮาได้ ชุ่มชื่นชื่นใจชื่นตานะครับ อารมณ์แบบสบายสบายครับพี่น้องนะครับ ครับชีวิตคู่มือนี่เนาะครับเศรษฐกิจก็บ่ทันดีปานใด นะครับการทำมาหากินก็ต้อง เซฟ ไว้เนาะพี่น้องเนาะ นะครับ คนในเมืองก็เซฟยากแหน่จักหน่อยก็พยายามเซฟลูกหลานอยู่ทางเมืองก็ได้เนาะครับ ส่วนในบ้านนอกบ้านนาเฮา นะครับการเสพก็คือ รายได้เฮาบ่ค่อยได้บ่ค่อยดีอยู่แล้วนะครับเฮาก็ ผักหญ้า กับข้าวกับน้ำเส้นไก่ก็เลี้ยงปลาก็ เลี้ยงนะครับผักก็ปลูกกินเองพี่น้อง นะครับผมจะ ตั้งเสียงของผมนี่ก็ปลูกไว้ นะครับไก่ก็เลี้ยงไว้กินนะครับพี่น้อง ครับนี่มาพริกนะครับพริกกระปลูกเป็นสวนครัวกำลังจอกำลังหมากครับ กำลังหมาก นะครับพี่น้อง อ่า ค่อนข้างจะดกครับใส่ปุ๋ยผมใส่สูตรสิบห้า นะครับใส่ปุ๋ยสูตรสิบห้าครับพี่น้อง นะครับ มะเขือ นี่ต้นน้อยๆนี่ มีหน่วยนะครับมีหมากครับเห็นบ่ ต้นน้อยๆก็มีหน่วยมีหมากครับกำลังจอหมากมะเขือนะครับพี่น้องครับ นะครับกำลังจอหมาก อันนี้เป็นเมล็ดฟักทองนะครับฟักทองผมกำลัง ปลูก นะครับกำลังแตกเพิ่งกำลังแตกนะครับนี่ นี่ครับนี่นี่ กำลังแตก นะครับ แล้วก็ตะไคร้ครับพี่น้อง ตะไคร้ ก็ตะไคร้ทั้งนั้นเลยครับพี่น้องครับ มะละกอฮอลแลนด์ครับพี่น้อง หมากดกคัก นะครับ หมากแต่ต้นยันปลายเลยครับพี่น้องหมากแต่เงายันปลายเลย คือปลูกไว้ เราบ่ต้องไปซื้อนะครับคือลดต้นทุนไปบักหลายครับนี่ลูกนี่กำลังสุกกำลังสุกพี่น้อง กำลังสุก นะครับนี่ กำลังสุกเลย เอาแต่ต้นยันปลายครับพี่น้องนี่เก็บไป ทำบุญนะครับไปทำบุญสังฆทานแล้ว นะครับเก็บเก็บไปเป็นกระสอบเป็นกระสอบเลยพี่น้อง นี่คือบวบที่เขาปลูกไว้ นะครับบวบ ก็ปลูก ไว้ พอได้กินครับพี่น้อง นะครับ อ่าสะระเน นะครับต้นหอม นะครับ ต้นหอม นะครับขิง นั่นก็คือ บวบครับ อ่ากำลัง แท่งดอกออกมาสนั่นหลายนะครับถั่วผู้ก็ปลูกครับพี่น้องครับ ถั่วผู้ผมก็ปลูก เป็น ผักขาด นะครับผักขาดแต่ว่าบ้านพี่น้องเอิ่นผักเอียงบ่สาดผักขาดจะออกรสฟืนๆหื่นๆพี่น้องเอาไปออมใส่ปลาออมใส่กบ นะครับออมใส่ปลาออมใส่กบ รวมกับผักอื่นๆนะครับ รวมกับผักอื่นๆนี่ต้นมะละกอกำลังปลูกใหม่ ทุเรียนก็ปลูกเล่นๆพี่น้องเขาเอาพันธุ์มาให้ก็ปลูกเบิ้ง นะครับ ต้นผักขานะครับต้นผักขาต้นชะอมครับพี่น้อง ผักขาชะอม นะครับช่วงนี้สิบ่ให้น้ำเพิ่นนะครับให้ใบเพิ่นหล่นซะก่อน นะครับให้ใบเพิ่นหล่นซะก่อนหลังจากใบเพิ่นหล่นแล้ว เราก็จะใส่ปุ๋ย ยูเรียเข้าไปนะครับให้เพิ่นแตกยอด หลังจากใบเพิ่นหล่นแล้วนะครับใส่ปุ๋ยยูเรียเข้าไป อ่า แล้วก็รดน้ำนะครับเพิ่นแตกยอดนะครับ ข่าพี่น้อง ข่าก็ปลูกไว้หลายกอ หลายกอนะครับ นี่ นะครับหลายกอ นี่ก็ต้น กะเพรา ผักอีล่วงผักอีล่วงบ้านพวกเอิญผักอีล่วง กะเพราแดงครับ กินจะฉุนดีนะครับกินหอม นะครับ มาทางนี้ก็จะเป็นอ่า ทั้งบวบทั้งถั่วผู้ นะครับถั่วผู้ นี่ก็คือใบเพิ่นเครือเพิ่นนะครับ เก็บเมื่อวานนี้นะครับเก็บแล้วเมื่อวาน นะครับพวกนี้บ่พอปลูกบ่หลายปลูกพอได้กินพี่น้อง นะครับปลูกพอได้กิน ทานก็ บ่ได้ซื้อครับทานหุงต้ม ผมก็บ่ได้ซื้อนะครับ ก็ อ่า เอาลงเตาเผาเอาเองนะครับช่วงนี้ ก็บ่ได้เผาโดนแล้วพี่น้อง หญ้าขึ้น อยู่ช่วง ถือช่วงอ่าหน้าฝนพอดีเลยบ่ได้เผานะครับนี่ หลังจากนี้ไปก็จะเริ่มเผาเองนะครับก็ขายก็ได้ครับพี่น้อง นะครับขายก็ได้ ครับถ่านที่ผมได้เผาไว้นะครับ นะครับบางที่กับพี่น้องมากก็ให้พี่น้องไปนำได้ครับ อ่า บ่ได้บางที่เพิ่นขอก็ให้เพิ่นซื้อก็ขายนะครับพี่น้องหน่อไม้ ตัดต้นเพิ่นออกแล้วก็ รดน้ำเอาปุ๋ยใส่ใส่ปุ๋ย ครับเห็นบ่ กำลังแทงยอดเลยครับ ครับกำลังแทงยอดเลย นะครับ แต่ขะแนงย่ามแรงถ้าได้แหนงแนวนี้ก็ แสบแล้วครับ อ่า ครับนี่คือคอกงัวครับ อ่าเลี้ยงงัวไปสองตัวพี่น้อง อ่า พอได้ให้ไปกินหญ้า พอได้หน้าบ่หก นะครับเลี้ยงสองตัว อ่าตัวหนึ่งลูกชายเพิ่น <laughs> พอเฉเพิ่นซื้อพอเฉ นะครับนอน สะเวินอยู่ ไก่ก็เลี้ยงพี่น้อง อ่าไก่ นี่คือคอกไก่ผม นะครับเลี้ยงพอได้บริโภคในครัวเรือนนะครับ อ่าเพิ่นมาซื้อก็ขาย นะครับขายกิโลละร้อยยี่สิบบาทนะครับพี่น้อง ร้อยยี่สิบบาท อ่าเขามาซื้อฮอดเหล้าฮอดลกทีละเฮาก็บ่ต้องไปหาเลาะขายนะครับ อ่าครับพี่น้องครับ อ่าตะเวนซองหนาพอดีนะครับก็ตะเวนกำลังขึ้น ครับพี่น้องสำหรับอ่าคลิปนี้นะครับ ก็ขอฝากพี่ฝากน้อง นะครับก็ขอบคุณหลายๆนะครับที่ให้การติดตาม อ่าโดยดีเสมอมานะครับพ่อใหญ่กีkonpataiban นะครับ บางเถื่อบางที่นะครับก็อาจจะดูท่านพี่น้องอาจจะดูบ่มีคุณภาพปานใด นะครับ ก็ต้องกราบขออภัยนะพี่น้องเด้อ ครับกราบขออภัยพยายามที่ สรรสร้างแต่สิ่งดีๆมาให้พี่ให้น้องได้เบิ่งกัน นะครับ มักก็กดไลค์ถือใจก็กดแชร์กดติดตาม ให้นำพี่น้องนะครับ ก็ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแรงสุขสุขคนมีความสุขความเจริญนะครับเด้อนะครับสำหรับคลิปนี้ขอ สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีครับ